เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย
เอ้าทำไมไม่ปิดลิฟต์ล่ะครับ
รอแฟนฉันก่อนเขากำลังมา
ขอโทษนะครับ แต่ผมต้องรีบไปส่งอาหารนะครับ ไม่งั้นผมจะโดน
ถ้ารีบมากก็ไปขึ้นบันไดโน่น
อะไรของแกเนี่ย รอนานไหมคะที่รัก
ไม่นานครับ เรารีบขึ้นไปดีกว่า จะเปิดทำไมให้มันเดินขึ้นไปสิลุง
ลิฟต์ตั้งกว้าง อย่าใจแคบไปหน่อยเลยพ่อหนุ่มเพราะหนุ่มคนนั้นต้องรีบไปส่งอาหาร ทำไมเขาจะไปด้วยไม่ได้ นี่พ่อหนุ่มเข้ามาเลย
ขอบคุณครับ
ลุง ยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
นั่นสิ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง หนูว่าลุงอยู่เฉยๆดีกว่านะ ถ้าไม่อยากมีปัญหา
ใจตรงกันแบบนี้สินะ ถึงได้เป็นแฟนกัน
พูดอะไรของลุงอะ
ก็ปากเสียงกันทั้งคู่
นี่ลุง
ปากดีแบบนี้ก็เดินขึ้นไปด้วยกันมันไป นี่ มองอะไร ไรเดอร์ก็ไรเดอร์น้อง อย่าเก๊กให้มันเกินบท แต่ถ้าอยากมีปัญหากับผู้จัดการ ก็เข้ามาสิ กล้าปะ กล้าเปล่า โธ่ น็อตนี่หว่า
เราไปกันเถอะค่ะที่รัก
ได้จ้ะที่รัก
คุณลุงไปพร้อมกันกับผมไหมครับ
พ่อหนุ่มไปก่อนเถอะลุงไม่รีบ เดี๋ยวลุงรอรีบรอบต่อไปก็ได้
อ๋อครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับคุณเลขา ผมมาถึงบริษัทแล้วครับ ผมพร้อมแล้วครับกับตำแหน่งผู้จัดการ ใช่ครับ ผมอ่านรายละเอียดหมดแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ที่รักคะ บีมอยากมาอยู่กับคุณที่นี่จังเลยค่ะ
ได้สิที่รัก เดี๋ยวผมจัดการให้
แต่ว่า บีมไม่อยากทำงานอ่ะอยากได้เงินเฉยๆ คุณช่วยบีมหน่อยได้ไหมคะ นะคะ
ได้สิ เรื่องแค่นี้ไม่ยากเลย เนี่ย เลขาแจ้งว่า เดี๋ยวจะมีคนมาประเมินงานผม เดี๋ยวผมคุยให้เลย
น่ารักที่สุดเลย
เดี๋ยวขอดูข้อมูลแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตครับ ผมมาส่งอาหาร ไม่ทราบว่าคุณเดียวอยู่ไหมครับ
ฉันเอง
อ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่รับอาหารตั้งแต่ในลิฟต์ล่ะครับ
ก็ตอนนั้นฉันไม่อยากรับ มีปัญหาอะไรปะล่ะ ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันจะทำอะไรก็ได้ อ๋อ แล้วเอาอาหารกลับไปด้วยนะ ฉันไม่รับ และฉันจะกดรายงานแกด้วย ว่าแกมาส่งช้า
ได้ไงครับคุณ ผมขอร้องนะครับ อย่ารายงานผมเลย ไม่งั้นผมเดือดร้อนแน่ๆ ผมมีลูกมีเมียต้องดูแล ผมเพิ่งตกงานมาด้วย ผมไม่อยากตกงานอีกแล้วครับ
ฉันไม่กดรายงานแกก็ได้ แต่ฉันขอไม่จ่ายเงินนะ
ก็นายเป็นคนทำให้พ่อหนุ่มคนนี้มาส่งอาหารไม่ทัน แล้วจะไปกดรายงานเขาได้ยังไง
คุณลุง
ลุงอีกแล้วเหรอ นี่ จะไปไหนก็ไปไป นี่มันห้องประชุมนะ คนแก่ๆแบบลุงไม่ควรมายืนตรงนี้
ในลุง ฉันถามจริงเถอะ ลุงเป็นใครทำไมถึงมาวุ่นวายในบริษัทนี้อยู่ได้
<laughs> ถ้าอยากรู้ว่าฉันเป็นใคร ลองดูในแฟ้มนะ
CEO นี่ลุง เป็นประธานของที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว วันนี้ฉันจะมาประเมินผู้จัดการคนใหม่ด้วยตัวฉันเอง แต่พอฉันได้เห็นนิสัยของนายแล้ว มันก็ง่ายขึ้น คนอย่างนายเป็นผู้จัดการใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะนายยังจัดการตัวเองให้เป็นคนดีไม่ได้ บ้าอำนาจ ไม่มีความเห็นใจคนอื่น
ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้วจริงๆ
ที่รักแบบนี้บิมจะได้เงินเดือนแบบไม่ต้องทำงานไหมเนี่ย
ว่าไงนะ อยากได้เงินเดือน แต่ไม่อยากทำงานงั้นเหรอ แบบนั้นมันไม่มีหรอกจ้ะ ถ้าอยากได้เงิน เหงื่อต้องออก มือต้องขยับ สมองต้องทำงาน ไม่ใช่มานั่งสวยๆรอเงินตกใส่หัวแบบนี้ เอาล่ะ เชิญพวกคุณทั้งสองออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว
คือ
ไปสิ ไม่ไปเหรอรปภ.มันได้สองคนนี้ออกไปดิ
ไม่ต้อง ฉันไปเองได้ ไม่ง้อหรอก
คุณ แล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าบ้านล่ะ
ไม่รู้ค่อยคิดเถอะ
นี่พ่อหนุ่ม
ครับ
ลุงขอซื้อข้าวกล่องต่อจากสองคนนั้นได้ไหม
จะดีเหรอครับ
ดีสิ เอาเนี่ยค่าข้าว
โอ้โห แบงค์พันเลยเหรอครับ ผมไม่มีเงินทอนหรอกครับ
ก็ถือซะว่าเป็นค่าเสียเวลาแล้วกัน
เออ
เอาไปเถอะนะ
ขอบคุณครับ
นี่พ่อหนุ่ม ลุงได้ยินมาว่าพ่อหนุ่มเพิ่งตกงานมาใช่ไหม ลองมาสมัครงานที่นี่ดูสิ คนดีๆอย่างพ่อหนุ่มบริษัทเราต้องการ
ได้เหรอครับ
ได้สิ นี่ฉันประธานบริษัทเป็นคนพูดเองเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ต่อไปก็ตั้งใจทำงานแหละ
หู ขนมปังสังขยา น่ากินจังเลยอะ ซื้อมาจากไหนเหรอโยก
ฉันทำเองน่ะกำลังปรับสูตรอยู่ว่าจะทำขายหารายได้เสริม
โห เธอนี่ขยันจริงๆเลยโยก ทำงานก็เหนื่อยแล้วยังจะหาอย่างอื่นทำเพิ่มอีก
แหม ไม่ได้ขยันหรอก ก็รายจ่ายมันเยอะนี่นาทำอาชีพนี้เพิ่มก็ไม่ได้เสียหายอะไร ยังไงฉันก็ชอบทำขนมอยู่แล้วด้วย อ่ะไหนๆก็มาแล้วลองชิมสักหน่อยว่าฉันควรจะปรับตรงไหนบ้าง
รอคำนี้อยู่เลย อืม อืม
เป็นไง
อร่อยมากเลยโยก หวานกำลังดี แล้วก็หอมกลิ่นใบเตยมาก
จริงปะเนี่ยปีเตอร์ไม่ได้แกล้งอวยกันใช่ไหม
จริง ถ้าเธอทำขาย เธอต้องขายได้เยอะแน่ๆ ฉันรับประกันเลย เออ แล้วนี่เธอจะทำขายเมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะได้ไปบอกเพื่อนๆให้ช่วยกันซื้อ
น่าจะพรุ่งนี้แหละ
ดีเลยงั้นฉันจะไปป่าวประกาศทั้งแผนกให้มาช่วยอุดหนุนเธอ โอเคนะ
ขอบใจมากนะปีเตอร์ ขนมปังจ้า ขนมปังสังขยาชุดละ25 บาท หวานหอมมัน เปิดวันแรกนะจ๊ะ เดี๋ยวแถมให้เยอะๆเลย ขนมปังจ้า ขนมปังชุดละ25 บาท
ว่า
อะไรอ่ะ
ดูนั่นดิ คนขายหน้าคุ้นๆเนาะ
อ๋อ นี่เธอ เธอที่เป็นเพื่อนที่ทำงานโรงงานเดียวกับปีเตอร์ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วไงมาขายของล่ะ เลิกเป็นสาวโรงงานแล้วเหรอ
เปล่าหรอกจ้ะ พอดีว่าเลิกงานแล้วก็เลยมาขายขนมปังต่อ
ตาย เป็นสาวโรงงาน แล้วยังต้องเป็นแม่ค้าเสริมอีกเหรอ น่าสงสารจัง พวกฉันน่ะเป็นแค่พนักงานบริษัทอย่างเดียวก็เงินเหลือกินเหลือใช้แล้ว
ใช่ อะ ดูสิ พอเงินเดือนออก ฉันก็ถอยกระเป๋าแบรนด์เนมมาได้เลย สวยใช่ไหมล่ะ
จ้า
แต่ก็ได้แค่ดูอะนะ เพราะต่อให้เธอทำงานอีก 3-4 งาน เธอก็ซื้อไม่ได้หรอก
ส่วนฉันก็มีคอนโดหรูติด BTS แล้วเดือนหน้าก็ว่าจะถอยป้ายแดงใหม่มาขับเล่นๆ ทำไงได้ล่ะ พวกฉันทำงานแค่งานเดียว เงินมันก็ล้นล้นเหลือๆแล้ว ไม่อิจฉากันเนาะ
ไม่หรอกจ้ะ ชีวิตใครชีวิตมัน ก็มีข้อดีกันคนละแบบนั่นแหละ พวกเธอสองคนทำอาชีพเดียว แล้วถ้ามันมั่นคง มันก็ดี ส่วนฉันทำหลายอาชีพ มันก็ไม่เห็นจะผิดเลยนี่ งานของฉันอาจจะดูไม่มั่นคงเท่าของพวกเธอ แต่ถ้างานหนึ่งล้ม ฉันก็ยังมีอีกงานหนึ่งรองรับ
จ้า แม่คนคิดดีคิดบวก เชิญทำงานหลายๆงานให้ตัวเหม็นเหงื่อซกไปเถอะจ้ะ พวกฉันขอไปนั่งทำงานสวยๆตากแอร์ฉ่ำๆก่อนนะ บาย
โชคดีนะจ๊ะ แม่สาวน้อยร้อยอาชีพ
นี่ครับได้แล้วครับ เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่เดี๋ยวยก
2 กล่อง 50จ้ะ
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ดูสิปีเตอร์ ขายได้เยอะเลยอ่ะวันเนี้ย
ดีแล้วจะได้มีเงินไปต่อยอดไง
ทำอะไรกันอยู่สองคน
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีครับ
รับขนมปังไปทานสักชุดไหมคะ
ใช่ครับผู้จัดการอร่อยมากเลยนะครับ
เอาสิ ผมอยากอุดหนุนคนขยันอยู่แล้ว
ครับครับ ได้แล้วครับ
คุณหยก ผมชื่นชมคุณมากนะ ที่คุณรู้จักการแบ่งเวลา หาอาชีพเสริมทำไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ ถ้าพนักงานทุกคนเป็นแบบนี้ ผมก็ยินดีที่จะให้ขายของครับ
ขอบคุณมากๆนะคะผู้จัดการ
เออ นี่ ต่อไปนี้ผมจะรับซื้อขนมปังสังขยาของคุณ100 ชุดทุกสัปดาห์เลยนะ ผมจะเอาไปวางขายที่ร้านเบเกอรี่ของแฟนผม คุณเองจะได้มีรายได้เพิ่มตรงนี้ด้วย ดีไหมล่ะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ถ้าคุณพร้อมส่งเมื่อไหร่ก็บอกผมนะ
ค่ะ ปีเตอร์ได้ยินไหม
ได้ยินสิแกสุดยอดเลย ถ้าแกขายได้แบบนี้ทุกวันนะก็รวยแย่เลยนะเนี่ย
นายก็พูดเกินไป เออ ตอนเย็นนี้ฉันจะไปหาทำเลตั้งร้านนายจะไปด้วยกันไหม
ไปสิเย็นนี้ฉันไม่มีทำโอพอดี
แจ๋ว
ฮะ อะไรนะคะผู้จัดการไม่จริงใช่ไหมคะ แบบนี้พวกเราก็แย่แล้วสิคะ ค่ะ ก็ได้ค่ะ
ทำไมอะวะเกิดอะไรขึ้น
ก็ ผู้จัดการเขาจะลดเงินเดือนเรานะสิ
ฮะ ไม่ได้นะแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนกระเป๋าแบรนด์เนมล่ะ
ก็ ผู้จัดการเขาบอกว่าบริษัทเราขาดทุนย่อยยับถ้าไม่ลดเงินเดือนก็ต้องถูกบังคับออกเพื่อให้บริษัทมีเงินไปหมุนต่อได้
โอ๊ย เราทำไมฉันต้องเดือดร้อนไปด้วยล่ะเนี่ยหงุดหงิดจริงๆเลย
โยก แกดูที่ตรงไหนไว้เนี่ย
นู่นไงข้างหน้าก็ถึงแล้วเนี่ย
โห ร้านนั้นเลยเหรอ
ใช่ตรงนั้นแหละเหมาะสุดแล้วรีบไปเถอะ
สองคนนั้นมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
นั่นน่ะสิแถวนี้มันทำเลทองของที่นี่เลยนะ มันจะมาเปิดร้านใหม่เหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งเราตามไปดูหน่อยดีกว่า
โห เป็นไงโยกชอบไหม
อืมก็โอเคดีนะกว้างดีด้วย
เอ้าวาฝนพวกเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันน่าต้องถามพวกแกมากกว่าว่าพวกแกมาทำอะไรที่นี่
ฉันพาหยกมาดูที่ขายของเนี่ยใกล้จะได้แล้วด้วย
ที่ขายของ หมายถึงร้านขายขนมปังเล็กๆนั่นน่ะนะ
ใช่จ้ะ
โอ้ยงั้นก็ได้แต่ฝันไปเถอะแกคงไม่ได้ไปเปิดร้านแถวนี้หรอก
ใช่ ฉันว่าเธอควรเจียมตัวแล้วก็กลับไปขายหน้าโรงงานนั่นแหละดีแล้ว
นี่พวกเธอทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ
อ้าวนี่พวกฉันเตือนเพราะความหวังดีนะเนี่ยแถวนี้เขามีแต่คนมีเงินมาเปิดร้านกัน แม่ค้าปลายแถวอย่างเธอน่ะไม่สมควรมาอยู่ที่นี่หรอก
ฉันคุยกับเจ้าของที่ไว้แล้วว่าฉันจะเอาที่ตรงนี้
เอ้าแล้วแกได้บอกเขาหรือเปล่าล่ะว่าแกเป็นแค่สาวโรงงาน อุ๊ยนิ่งแบบนี้ไม่ได้บอกแน่เลย
จะบอกได้ยังไงนะฝน ถ้าบอกเขาก็ไล่ให้ไปปูเสือขายหน้าร้านนะสิ
ฮัลโหลค่ะคุณนุ๊ก ใช่ค่ะฉันหยกที่สนใจจะเช่าที่นะคะ ค่ะฉันวางเงินวันนี้ได้เลยค่ะ เบ็ดเสร็จก็250,000ใช่ไหมคะคุณนุ๊ก ค่ะคุณนุ๊ก
250,000นี่พวกฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม
แกมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันบอกพวกเธอแล้วไง ว่าฉันคุยกับเขาไว้แล้ว
ได้ไงอะฝน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องแปลกใจหรอก หยกเขาทั้งขยันและอดทน ไม่เคยหยุดพักเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ไม่เหมือนพวกเธอที่วันๆเอาแต่ดูถูกคนอื่น แต่ยังทำไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเลย
คือ หยกเขาไม่เคยอวดเลยนี่ว่าตัวเองมีเงินเยอะแยะอะ
คนที่ไม่อวดไม่ได้แปลว่าไม่มีหรอกนะ ที่ฉันไม่ซื้อของแพงๆเพราะฉันตั้งใจประหยัดเงินเพื่อมาเปิดร้านนี้นี่แหละ
ฉันขอโทษนะโยกขนาดเธอมีเงินเยอะขนาดนี้เธอยังไม่เคยมาดูถูกพวกเราเลย
ฉันก็ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกแต่ขอแค่พวกเธอ ไม่ไปทำแบบนี้กับใครก็พอ
ขอบใจนะโยกต่อไปนี้พวกเราจะมาช่วยอุดหนุนร้านเธอทุกวันเลย
อืม ถึงคนเราจะมีฐานะมีรายได้ไม่เท่ากันแต่ถ้าเรามีนิสัยขยันประหยัดใช้เงินเป็นไม่ช้าก็เร็วเราก็จะตั้งตัวและมีความสุขได้อย่างแน่นอน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน